รู้อะไรก็ถามมา
อืมอ่ะความสัมพันธ์เรื่องความสัมพันธ์ที่ทุกคนตั้งข้อสงสัยว่า
ก็คือว่า
เออว่า
เออเกิดจากความสัมพันธ์คืออะไรกันแน่
เป็นอะไรกันแน่
ก็คือไอ้เรื่องของเรื่องเป็นบ้า
เป็นบ้าค่ะ <laughs> อ่ะเธอจะเล่าหรือดิฉันจะเล่า
คือว่าขอเอ้ยเธอก่อนเธอก่อน
อ่ะ อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดิฉันเล่าให้ฟัง
อ่าอ่า
จริง ๆ แล้วอ่ะ ไม่มีทางที่จะมาโคจรเจอกันได้อ่ะถูกไหม
อ่า
อ่า ไม่มีทางอยู่แล้ว มีอยู่วันหนึ่งมันก็มีไอ้ที่สัมภาษณ์ของเรานั่นแหละ แล้วพวกเราก็ฮากันอยู่อย่างเงี้ยอ่าไอ้ที่เราแบบเธอก็รู้อยู่ว่าไอ้ที่เราฉันเป็นคำหยาบอะไรเงี้ย
เพี้ยนเพี้ยน
อ่าเธอก็ตลกซึ่งในวงข่าวก็ตลกถูกไหมอ่า แต่ว่ามันก็เป็นกระแสสังคมอะไรเงี้ย นางเห็นแล้วนางก็ฮาชอบมาก โทรไปหาแจ็คกะลีนค่ะ
เจคกะลีน
เราอยากรู้จักคนคนนี้
อ่าเจคกะลีนเจคกะลีนเป็นตัว
ไม่ขอ contact ขอ contact
อ่าขอ contact
นำแล้ว อ่า
บิ๊ก พี่บิ๊ก พี่บิ๊ก พี่การเนี่ยอยากได้ไปทำคอนเทนต์สักหนึ่งอัน
เออนั่นคืออะไรกู
อ่านางก็ไม่รู้จักว่าคอนเทนต์คืออะไร เราก็เลยไม่เป็นไรเปิดวิดีโอคอลคุยกับนาง
อ่า
อ่า แล้วเราก็ตัด
การก็ไม่เคยวิดีโอคอลคุยกับใครเลยนะเสกก็ไม่เคยวิดีโอคอลคุยกับกันนะ
อ่า ใช่
การก็นี่มันคุยทางไหนวะเนี่ย
ไม่แต่บังเอิญว่าพี่บิ๊กหล่อมากไงนางทนไม่ไหวอยากเห็นหน้าอ่าเราเห็นปุ๊บเราก็
อ่า
ไม่ใช่เลย
เลยคุยคุยแล้วเราก็ตัดไป ปรากฏคนดูล้านกว่า
อ่า อ่า
จากนั้นมาดิฉันก็ไปทำงานสาธารณกุศลปกติ
คือการไม่รู้จักว่าวิดีโอคอลกันว่านี่คุยกันทางไหนวะ
ไม่จริงหรอกไม่จริงหรอกเราอ่ะมันเขินพี่เราอ่ะ
ไม่ใช่
เราอย่ามาพูด
แกหน้าตาก็ยังไม่อาบน้ำ
อ่ะพอพอพอไม่เป็นไร
อ่าบิ๊กล่าตอบบิ๊กล่าตอบตอบอยากจะบิ๊กล่านิดนึง
อ่าเสร็จดิฉันก็ทุกคนก็รู้ทำงานการกุศลอยู่แล้ว เราก็เลยไปที่เชียงใหม่ เราก็ไปกวาดพื้นไปอะไรเงี้ยตามปกติ คุณนายก็บอกว่าเราอยากจะไปทำบุญด้วยเอ ก็
ไปกับไอ้โก
นางก็ไปส่วนนางอ่าดิฉันก็ไปกวาดพื้นกวาดอะไรกลับมานางนอนซมอยู่ที่เตียง
อ่า อ่า
แล้วนางก็มีอาการแบบอ๋อแบบ
อืม
คือคนทรมานอ่ะทุกคนดิฉันก็กลับมาเอ้าเธอเป็นอะไรอ่ะเธออะไรอ่ะงง
อืม
เออเราก็เลยนั่งฟังนางอยู่ประมาณแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงหกชั่วโมงบวกอีกสองสองอะไรเงี้ยนางก็จะแบบร้องไห้แล้วก็เล่าเรื่องอะไรต่างๆอ่าพอเรานั่ง
อ่า
โอ้ย
ฟังเราก็เลย
คนเขาก็หาว่าอ่อนแอ
ไม่ได้อ่อนแอหรอกแต่ว่าจริงๆอ่ะคือก็เลยมารู้ว่าอ๋อนางเป็นจิตเวชกับเป็น เอส แอล อี
อ่า
อืม
คราวนี้เราก็เลยแบบอ่ะโอเคไม่เป็นไรวันนั้นอ่ะเราก็พานางจนนางมีชีวิตรอดกลับมาได้ จนรถตู้โลโซไปรับที่สนามบิน
อ่า
ซึ่งนางนอนตายอยู่ที่สนามบินอยู่สภาพเนี้ยเออนี่ก็อยู่ก็หลายคนอยู่อะไรเงี้ย พอมาส่งเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ย นางก็ไม่รู้หาที่อยู่ดิฉันมาจากไหน จากนั้นนางก็ทะลวงบ้านดิฉันมา ด้วยการเลื่อยกุญแจ กุญแจลูกเท่านี้ขาดหมด แล้วก็เอาตีนถีบประตูทุกอันเพื่อทะลุไปถึงห้องนอนเรา ซึ่งทุกคนงงใช่ไหมว่าทำไมนางทำได้
มาช่วยแล้วมาช่วย
นางดูสารวัตรแจ๊ะเยอะ นางก็คิดว่านางเป็นสารวัตรแจ๊ะ นางก็เลยทะลวงขึ้นมา แล้วนางบอกว่ามีคนจะมาทำร้ายเธอ คือมีคนจะมาทำร้ายผม
อ่า
นางก็เลยมาปกป้อง คำถามคือใครจะมาทำร้ายกู กูก็นอนของกูอยู่ดีๆอ่า
เออ
ซึ่งจริงๆอ่ะ เราอ่ะรู้สึกว่าตั้งแต่คุยมา คือนางมีความอยากให้แบบไปร้องเพลงสักสองเพลง เพื่อให้เราแบบเข้ามาอยู่ในชีวิตนางสักนิดนึงอ่า
ไม่ใช่อยากให้แบบ มีตัวตนอะไรที่มันมากกว่า
แม่ไม่ต้องพูด
อะไรอยู่ใน TikTok ให้เรา
เราอ่ะไปร้องเพลงอยู่สองเพลงคือนางรู้สึกว่าเราไลฟ์ TikTok อ่ะเออทำไมมานั่งเล่นอะไรอยู่ตรงนี้ซึ่ง
ทำไมไม่ทำอะไร
อ่าซึ่งจริงอ่ะเราอ่ะก็มีความสุขอยู่การไลฟ์ TikTok ไง
อ่า
อืม
นางก็เลยแบบว่าทำไมไม่มาร้องเพลง เออ เสร็จปุ๊บก็จริงๆคุยกันไว้ว่าเล่นแค่สองสองเพลง
เราก็สืบดูว่า
อืม
นักร้องแม่งหายไปไหนไม่รู้คนหนึ่ง
อืม
ชิปหายฉันน่ะต้องไปแทนคนเนี้ยเพราะว่าคนมันขาดทุก
อืม
อืม
วันนี้ก็เลยต้องมานั่งร้องเพลงแต่ทุกคนร้องเพลงเสร็จอะทุกคนก็จะได้กลับบ้านถูกปะ
อืมแต่
เสร็จก็ขึ้นรถตู้กูนี่ต้องกลับมาดูแลนางต่อ
อ่า
อืม
ซึ่งตารางคิวรับงานเขียนภาษีตารางการจ่ายเงิน
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะแต่เอาทำให้หน่อย
บัญชี กฎหมายที่อ่านเนี่ยตีสามตีสี่กูต้องขึ้นมานั่งอ่านเพื่อแปลภาษามนุษย์ให้นางฟังเออและที่สำคัญก็คือก่อนที่ทุกคนจะโดนระเบิดเนี่ยมึงเห็นตามสื่อที่ระเบิดเนี่ยอันนั้นน่ะแรงแค่สองลิตรกูเนี่ยโดนสิบแปดลิตรทุกวันวันละสิบเจ็ดรอบ
อ่า อ่า เอาแล้วทำไมยอมเขาอ่ะ
พี่การทำไมถึงจะตาบิ๊กทำไมถึงจะตาบิ๊กถึงขั้น
เออ
อ้าวไอ้เหี้ยกู
เข้ามาเราไว้ใจทุกอย่างเลย
อืม
กูก็เคยไม่ยอมแล้วก็ฟ้องกูที่เรียบร้อยเลยอ่ะเดี๋ยวพูดฟ้องเอาโทษทีก็ฟ้องฟ้องฟ้องดิฉัน
เออ
ว่า
อ่าฟ้องไม่ได้ฟ้องฟ้องฟ้องศาลไงแล้วก็
ไม่ยังไม่ได้ฟ้อง ยังไม่ได้ฟ้อง
ไลฟ์ไปคนดูมาเจ็ดแปดคนผลรวมประมาณสองล้านคนดูอ่ะอ่าเสร็จปุ๊บเราก็เลยบอกอ๋อไม่เป็นไร
เจ็ดแปดพัน
ฟ้องฟ้องเราก็ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราอ่ะจะไปพิษณุโลกและเรามีคนติดต่อเราให้ไปทำงานบริหารโรงแรมเราบอกเราไป
อ่า
แล้วจะไปฟ้องอะไร
เรายังไม่ทันออกเลยปึ้งปั้งเลื่อยกุญแจถีบประตูตึ้มเข้ามา
ยังไม่ถึง
อ่า
ซึ่งการบุกบ้านของนางเนี่ยก็บุกบ่อยแล้วก็บุกตลอดแล้วก็ตอนนี้ทุกบ้านดิฉันก็นู่นนี่พังเป็นเรื่องธรรมดา
อ่า อ่ะเท่าเท่ากับว่าหน้าที่ของบิ๊กตอนเนี้ยที่อยู่ที่บ้าน
คือ
เป็นอะไร
ทำอะไรบ้างอ่ะเป็นอะไรบ้างขอ
ทำหน้าที่ทำอะไร
เป็นอะไรบ้าง
ขอหน้าขอหน่อย
กูไม่ได้อ่าขอโทษค่ะดิฉันไม่ควรมีหน้าที่อะไรใดๆเลยในที่นี่แต่นางเนี่ย
เออ
เอาดิฉันน่ะเอาทุกอย่างในบ้านเนี้ยมาใส่ดิฉันเพราะ
อืม
เหมือนสถานการณ์เนี่ยมันมันไม่เพียงพออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคนหรือว่าอะไรมันไม่เพียงพอเราก็เลยต้องมาทำให้นางซึ่งถามว่าเราทำอะไรบ้าง
อ่า อ่า
อืม
ก็เธอจะเอาอะไร part เพลงใช่ไหม
อืม
แต่งเพลง ร้องเพลงเล่นคอนเสิร์ตอ่า part แสดงนะอ่า
อืม
part กลับมาอยู่เบื้องหลัง
อืม
อืม
ก็ทุกอย่างที่นางทำรับคิวเขียนคิว
การทำคนเดียวไหมล่ะเนาะ
อ่าเดิมนางทำคนเดียวแต่ตอนนี้ตารางคอนเสิร์ตทั้งหมดที่เขียนทุกเล่มอ่ะก็คือดิฉันเขียน
อ่า อ่า
อ่า
อืม
ดิฉันเขียนแล้วก็เรื่องการจ่ายเงินทุกวันที่สิบดิฉันก็เขียนแล้ว
เนี่ยอ่า
ทุกสิบวัน
บวกเลข
บัญชีดูหมดเลยใช่ไหม
บัญชีเหรอ
ทุกสิบวัน
บัญชีด้วย
อ่าทุกสิบวันบางที
บัญชี
อ่า
หรือเรื่องกฎหมายเอาเรื่องอะไรก็ได้ที่นางต้องการอยากรู้อ่ะ
คือมาเป็นผู้ช่วยแหละว่างั้น
ผู้ช่วยเหรอ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
ติดตัวเลย
เราอยู่ของเราคนเดียวนางเอาชีวิตนางมาใส่เรานาง
ว่า
อ่า
เออ
เอามากวนชีวิตเราซึ่งนางก็รู้
เออ
เงินเดือน
เออ
พี่การถามเหตุผลหน่อยว่าทำไมไว้ใจ
ประมาณเงินเดือนเจ็ดหลัก
เงินเดือนเจ็ดหลักเงินเดือนเจ็ดหลักบ้าอะไรกูก็ได้ค่าคอนเสิร์ตเท่าไอ้พวกมือกลองเฮียอะไรนี่แหละ
บิ๊ก
เออ
แต่ทำไมกูไม่ได้เงิน
เออ
แต่คือนางก็เลยโมโหนู่นนี่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเรามาคือเราไม่ได้ต้องการมาเอาเราต้องการแค่แค่แบบว่าถ้าช่วยเหลือใครได้เราก็ทำไปแค่นั้น
อืม
อืม
เองแต่ว่าเรื่องของนางอ่ะที่ต้องช่วยเหลือแม่งเยอะกว่ามนุษย์มากเลย
อืม
คือมันเยอะจริงๆทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือนั่งกันสามคนพี่เสกนั่งนี่นั่งเครื่องบินนางอยู่นี่ผมอยู่นี่
อืมอืม
อืม
เนี่ยนางหันไปหาพี่เสกเนี่ยพรุ่งนี้ต้องไปหาหมอแปดโมงพี่เสกตึ้ง บิ๊กพาไป กูกลายเป็นคนพาไปดูแล
ยังไม่ถามสุขภาพ
เออใช่ไม่ถามเราเลยว่าซึ่งเราก็ป่วยอยู่แล้วนึกออกป่ะก็กลาย
เออ
เออ
เป็นว่าปิยมหาการุณเราก็ต้องไป
ไปอ่า
และ
เออ
เมื่อวาน
ที่สำคัญคือพอไปต้องจำอาการของนางได้ทั้งหมดเสร็จก็กลับมาบอกพี่เสกว่าตอนนี้อาการเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นและเราก็ต้องเป็นคนเอายาให้นางกินเอายาหยอดตาอะไรให้นางทุกอย่างเพราะ
อืม อืม
ตามองไม่เห็นแล้วตอนเนี้ย
ไม่มีใครสามารถ
อืม
ไม่มีใครสามารถทน ทน
แรง
ทนไฟจากมังกรได้ก็คือนางคือมังกรตัวนี้แหละเออ
อ๋อพกมาด้วย พกมังกรมาด้วย
พกมาด้วย
นางก็แบบ
อ่ะอย่างอย่างอย่างพี่การคือแบบนี่คือกะจะปั้นกะจะปั้นเขาเหรอหรือยังไงให้ไปเป็นนักร้อง
ทำไมที่เออทำไมอยู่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 ถึงมา
ไม่ต้องมา
เต็มตัวหรือยังไง
ไม่
ปั้นกู
ที่การเห็นน่ะคือเขามีไอ้นี่
มีของ
เขามีของ
เออ
แต่ตอนคือตอนแรกกันก็ไม่คิดว่าเขาเอาเพลงใครก็ไม่รู้มาร้องเล่นใช่ป่ะ
เออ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 
ก็ดูไปดูมา ก็เลยบอกว่าเออก็เลยไปคุกคีกับชีว่ามันทำเองเป็นจริงเปล่า
อืม เ
อ่า
นึกออกปะ
ออ
ไม่แต่จริงๆเนี่ยคุณนายการไม่รู้จักบิ๊กทองภูมิกรแต่เราอ่ะเคยแต่งเพลงประกอบละครเคยเขียนเพลงอะไรอย่างเงี้ยปรากฏวันนั้นนางก็มาดูไลฟ์แล้วเราก็ร้องสดๆร้องสดๆไปอย่างเงี้ยให้นาง
ไม่รู้ไม่รู้จักก็ไม่รู้จักดารานักแสดง อ๋อหาว่ามันเอาเพลงใครมาเปล่า
ปรากฏนางชอบนางส่งไปให้ไซมอน
เออ
ไซมอนก็บอกจะทำก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะต้องมาทำเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เออ
พี่การทำไมถึงเลือกบิ๊กอะคะทำไมถึงไว้ใจให้ใจเขาทุกอย่างขนาดนี้ทำไมต้องเป็นบิ๊ก
เออทำแล้วเออไว้ใจแล้วชีวิตเราไปใส่ให้เขาอ่ะ
เธอควรไปหาแอลโอรสไปหาสาวแจ๊ไม่ควรมาหาฉัน
ขอเหตุผลหน่อย
อ่า
เออว่ะ
เออ
ทำไมนะ
เพราะอะไรอะคะพี่การ
ทำไมอ่ะ
เออเอาตอบเขาสิ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เรื่องเรื่องอะไร
เพราะว่า บ้านกันจะเงียบ จะไม่เปิดทั้งทีวีไม่เปิดทั้งเพลง
อ๋อ เออ
เขาก็จะอยู่กันแบบเก๋มาน้องกันก็แบบทำไมบ้านตัวเองเงียบทุกคนมาคือเงียบเห็นปะ
ไม่จริง
เพราะคราวเนี้ย
มันจะเงียบได้ไงในเมื่อเธอเปิดเพลงยี่สิบสี่ชั่วโมงดังมากเลยหูกูจะแตกเอาถามดู
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วคราวเนี้ยพอเขามาเนี่ยเขาก็จะเป็นประเภทพูดมากใช่ปะ
อืม
พี่เสกเขาก็ยิ้มได้หัวเราะกันก็กลายเป็นแบบจากเออ
สีสัน
เอาไม่ได้
ซีเรียสก็กลายเป็นคือบ้านกันจะเป็นแบบ
อ่า
แบบไม่ใช่ว่าซีเรียสแต่เป็นแบบจริงจังเกินเหตุอะนึกออกไหม
อ่า บอกให้ก็ได้ ไม่หรอกบ้านเนี้ยเครียดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมดที่จะเดินเข้ามาแม่งยังเดินออกเลยไม่กล้าเข้ามาแต่ว่าเราอ่ะเป็นคนตลกเข้าใจป่ะแล้วพอเราเป็นคนตลกอ่ะคือแม่บงแม่บ้านยาสระผมสระผมเราเป็นคนขี้เล่นแบบเนี้ยเออนางก็หัวเราะให้ไหมล่ะนางก็เลยอยาก
อ่า
แม่บ้านเขาแม่บ้านเขาก็ก็แบบไปคลองใจแม่บ้านหมดแล้วใช่ไหม
ได้คนบ้าๆบอๆมาแบบเนี้ย
บิ๊กภูมิใจไหมพี่การไว้ใจขนาด
เออ
ไม่ภูมิใจเลยแล้วก็อยากออกทุกวันนะเพราะว่าทุกคนไม่ต้องมาอิจฉานะฮะ
เนี้ย
เออ
กรุณามาทำแทนดิฉันด่วนนะฮะ
อ่า
มึงคิดดูแล้วกันแต่งเพลงวันหนึ่งทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงนอนครึ่งชั่วโมง
อ่า
เท่าเท่ากับว่าตอนนี้เขาเป็นศิลปินในสังกัดพี่การ
ไม่รู้
เออ
คราวเนี้ยทำไมมีนั้น
กูอยากออกจากสังกัด
ขยับไปเรื่อย
แม่งขยับหน้าที่ย่องมาในทุกๆวัน
เขามีโบนัสให้ไหมโบนัสมีไหม
อ่า
โบนัสโบนัสก็มีเป็นคำด่านะฮะเป็นเป็นอารมณ์ที่จะให้เรามาก็
<laughs>
ๆแถมยังต้องไปหาซื้อ
จะเป็นการวาก
อ่า
ของที่ชอบมาให้ด้วยนะ
ไม่มีเอาของที่ชอบของนางอ่ะเราเป็นคนซื้อให้ทุกทุกอย่างอ่ะ
อะไรอะไร
เสื้อผ้า
นี่
เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเธอดูเลย
อ่ะอ่ะ
อ่า
หรืออะไรเงี้ยคือสมมุติว่าเวลาไปว้าพวกเธอเสร็จใช่ไหม
อ่า
อ่าคราวนี้อารมณ์มันจะไม่ลง
อ่า
ดิฉันน่ะคนเดียวที่สามารถทำให้นางคามาเป็นมนุษย์ปกติได้
อ่า
ซึ่งฉันน่ะไม่ได้อยากเป็นตำแหน่งนี้
อืม
อ่า
เธอควรไปจ้างคนดูแลมานะคะ
ไม่บางทีการไม่รู้เรื่องหรอกไม่รู้ตัว
ครับ
อ่า
นางไม่รู้ตัวขนาดนางตื่นมาดึกออกมาวากนางยังไม่รู้ตัวเลย
เสร็จแล้ว
บางวันนางก็เพ้ออย่างเงี้ยหรือบางทีนอนไปสามวันคืออะไรอย่างเงี้ยนางคือเอาจริงๆด้วยสภาพร่างกายและจิตใจของนางไม่ควรที่จะทำงานต่อไปนี้แล้ว
อืม
คือทั้งหมดเนี้ยไม่ควรมายุ่งแล้ว
อ
แต่ด้วยคืวามที่นางรักหนึ่งแฟนคลับโลโซนางรักผัวรักลูกนางนางก็เลยแบบออกมาเพื่อปกป้องทุกๆคนมากๆเลยนะ
ม
อ่า
คือนางจะตายนางสามารถลุกขึ้นมาแบบต่อสู้ทุกอย่างเพื่อแบบครอบครัวของนางได้ซึ่งอันเนี้ยเราก็เลย
ตอนนี้พี่การไม่ให้ไม่ให้บิ๊กออกจากชีวิตเลยใช่ไหมคะ
อ๋อให้ให้กูออกเถอะ
เมื่อวานก็ไปหาหมอ
แต่นางไม่ให้จริงๆเพราะว่า
ไม่พี่การพยักหน้าแล้วไม่ให้ออก
เออ
ไม่ให้ออก
นางไม่ให้หรอกคือแค่ดิฉันไปขี้อ่ะทุกคน
อ่า
แม่งไปเคาะประตูตุ๊บอ่าไปอุจจาระนะฮะ
เออ
นางไปทุบตุ้มตามตุ้มตามจนประตูพังว่าดิฉันหายไปไหนเพื่ออุจจาระซึ่งคนเราก็ต้องอุจจาระแม้เป็นมนุษย์นะถูกว่าเออคือมันขนาดนั้น
อ่าอะไรแล้วแล้วอย่างบิ๊กทนทนไหวป่ะสมมติอ่ะการเป็นแบบเนี้ย
เออแล้วเออ
ผมถามหน่อยว่าผมทนไม่ไหวแล้วผมทำอะไรได้
ทน
ก็ไปไง
เออ
เห็นไหมที่จริงอะ
เออเราหนี
เออ
ไม่ได้
ไหม
เออ
ทนหรอกเพราะว่ามาหลงรักกันแล้ว
ไป
เอ้ย
โอ้โห
อ่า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 ยังไงเอาอ่า
เป็นเรื่องแล้วอ่ะ
เอาจริงผมทนไม่ไหวผมหนีกลับบ้านผมหยิบรองเท้าไป
เอา เออ
อ่ะขออนุญาตนะมึงไงดีกลับบ้านเหรอ
อ่า
แม่งทุกคนเนี่ยกำลังเฮฮากันหัวเราะ
เออ
เห็นไหม
ทั้งบ้าน
คนอื่นเขาจะขำ
คำเลยทุก
ไม่ใช่แค่กัน
ทุกคนเฮฮากันทั้งบ้านเฮฮาทั้งบ้านเสร็จปุ๊บโมโหอยู่
เออ เออ
เออ
แต่ทุกคนอ่ะปล่อยเขามานั่ง enjoy ปาร์ตี้กับพี่เสกใช่ไหม
เออ
ค่ะ
เรียกผมมามานั่งอยู่ในห้องปิดประตูล็อกแล้วสาดตุ้มตามตุ้มตาม
อ่า
วันที่ไปจี
เออ
เอ็ม เอ็ม อ่ะหลังจากวันนั้นมา
เออ
อืม
ผมมารับต่อไง
เออ
อ่าวันนั้นขึ้นมาไงหาที่ลงไม่เจอ
อ่ะอ่ะด้วยความที่เราสนิทกันอย่างเงี้ยอ่ะมันกลัวแบบชาวเน็ตเข้าใจผิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่าง
อ่า เออ
มึงเอาอะไรมาผิด
เงี้ยว่าเออคอมเมนต์แปลกๆอย่างเงี้ย
ช่างผมแม่งคือพอขึ้นมารถเสร็จใช่ไหมขึ้นไปรถ
อ่า หัวไหม
เรียกพี่บิ๊กบอกว่าพี่บิ๊กมึงรู้ไหมเนี่ย
เออ
กูอยากกินอะไรขับรถไปให้ถูก
เออ
กูจะไปรู้เลยว่ากูอยากกินอะไรแล้วขับไปให้ถูกแล้วก็เอาโทรศัพท์พี่บิ๊กโยนทิ้งไป
เออ
แล้วกูไม่มี จี พี เอส กูจะไปถูกได้ไงนี่คือวัชรพล
วนไปวนมา
เราก็เลยวนที่ยูเทิร์นยูเทิร์นอ่ะ
จะได้กินไหม
อ่า
เออวนไปประมาณชั่วโมงนึง
หนึ่งเออเหรอ
ก็ด่าผมอีกว่าวนทำไมเราก็เลยหันไปตอบโง่ๆเลยว่าก็ไม่รู้จะไปไหนเพราะไปไม่ถูก
เออ
ก็คือยืนยันว่าสนิทกันแบบพี่น้องนับถือกันใช่ไหม
เออ
เออ
นับถือกันพี่น้อง
ไม่มีเรื่องชู้สาวไม่มีอะไรเลย
เราเป็นพ่อนาง
อ่ะอ่ะตำแหน่งเป็นพ่อคนนี้ลูกสาว
อ่า แล้วเนี่ยเป็นเพราะ
เป็นผู้
แต่บาง
ลูกสาว
ปกครองเป็นผู้ปกครอง
วันเราก็เป็นยีราฟบางวันเราก็เป็นเป็น
อ่า
เอ้า
เฮียเป็นเนี่ย
มังกร
ไม่แล้วแล้วแล้วโกรธไหมที่สมมติชาวเน็ตมันแบบมาเม้นแบบแบบไม่
เออ
เออมี
ในแง่ที่แง่ลบอะไร
โกรธเหรอ
เออ
จะไปโกรธทำไมเพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่รู้
อย่างเงี้ย อืม
เออเขาบอกอะไรเรื่องชู้สาว
เออ
เออ
อ่ะมาชู้สาวแทนเรามาอ่ะมีใครเอาไหม
ไม่ไม่
มึงไม่เห็นมีใครเอาเลยเอาไหมเอามาดิอ่ะ
ไม่ถ้าเป็นชู้สาวเนี่ย
ไหนลองมากอดมาหอมอ่ะดูดิเนี่ยจูบหอมอ่ะมาทำแทนมึงมาทำแทน
ไม่ถ้าเป็นชู้สาวเนี่ยมันไม่ออกสื่อหรือออกป่ะก็คือ
เออ เออ เออเออเออ
มันถ้าเกิดออกสื่อมันจะ
เออเออ
เออใช่ไหม
โทษนะ
แล้วทำไมมาอยู่ในบ้านนี้ได้
พี่เสกก็ไม่ว่าอะไรใช่ไหม
พี่เสกอ่ะพี่เสก
โทษนะ
เออ
คนเป็นจิตเวชคนเป็น เอส แอล อี ที่กำลังจะตายน้ำตาไหลตลอดเวลาอาหารกินไม่ได้
เออ
คุณจะไปเรื่องพิศวาส
เออเนี่ยกันผอมไหมเนี่ยงง
เออ
อืม
เออคุณบ้าหรือเปล่า
อืมอืมอืม
เออ
เอางี้เข้ามาพี่เสกเนี่ยมีแต่พี่เสก
พี่เสกไม่มีปัญหาไม่มี
พี่เสกก็ไม่มีปัญหา
อย่าเรียกว่ามีปัญหาพี่เสกโทรมาฝากพี่การด้วยนะน้องนะ
อะไรเลย
กูก็ลงไปว่าพี่เสกไม่เคยถามผมเลยสักคำตั้งแต่ไปหาหมอเสร็จปุ๊บจะกินอะไรปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้กินเหมือนกันบิ๊กกินอะไรฉันเป็นคนจัดการสั่งข้าวให้นางกินเมื่อกี้ทั้งพี่เสกทั้งคุณนาย
เออ
เธอจะเอาเรื่องอะไรอ่ะของขวัญพี่ใหม่ของลูกๆเนี่ยดิฉันเป็นคนพานางไป
เออ
เออ
ฉันน่ะขับรถให้พี่เสกกลับจากสนามบินฉันก็ขับ
เออ
เออขึ้นไปหาร้านสระผมฉันก็ทำ
เออ
เออ
มัดผมของนางฉันก็ทำ
อ่า
เตรียมชุดเตรียมยาของพี่เสกของนางฉันก็ทำฉันทำแทนทุกคนเพราะทุกคนในเนี้ยไม่มีใครได้นอนยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ
ทุ่มเทขนาดนี้แล้วเธอได้อะไร
อ่า
ไม่ได้หาอะไรเลยแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือ
เอา
คืออย่างหนึ่งที่อยากพูดเลยคือว่าหลายคนไม่รู้ว่าหลังบ้านโลโซเนี่ยมันมีความแบบเหน็ดเหนื่อยมากๆเลยผมบอกให้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อา
คือทุกคนจะไม่ไหวกันแล้วนะเออแต่ภาพเนี้ยไอ้
อืม
part เนี้ยประชาชนไม่รู้
อืม
คือคุณนายการเนี่ยเขาไม่ไหวแล้วจริงๆพี่เสกก็ควรพักซึ่งพี่เสกก็ป่วยทางใจด้วยเออ
อา
จิตเวชก็เป็นแล้วก็ร่างกาย
ไบโพล่าเขาเป็นหนักนะตอนนี้
อืม
ซึ่งพี่เสกเนี่ยพูดจริงๆว่าตอนเนี้ย บ่อยมากที่โทรหาคุณนายการแล้วผมก็นั่งอยู่ด้วยนะ เอาออกเถอะเขาเล่นไม่ไหวแล้วเขาบอกหยุดไปเลยแล้วไม่ต้องรับงานอีกแล้ว
อา
แต่คืออันนี้เขาก็บอกว่าหนึ่งเลยลูกน้องจะอยู่ยังไง สองเลยคืองานที่รับมาแล้วแล้วจะทำยังไงสามเลยคือแล้ว
อืม
เอฟ ซี โลโซก็จะหายไป
อืม
นางชอบออกมาพูดแล้วเพ้อๆนะแต่ว่าก็เป็นเรื่องจริงคือจริงๆเขารักกันมากนะและครอบครัวเขารักกันมากซึ่งบางคน ผมรู้สึกว่าบางทีเราเราเราผ่านไปแล้วอะไรอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยปล่อยให้มันผ่านไปเถอะแล้วก็
อืม
จริงๆเรื่องที่ดีและเรื่องที่น่ารักมีอีกเยอะตอนนี้ทุกคนก็ลดมานะตัวตนนะไม่ว่าจะเป็นพิเศษคุณนายหรือว่าทุกๆคนกลับมารวมกันเพื่อที่จะทำให้ครอบครัวกลับมามีความสุขแล้วก็ทุกคนที่แบบเป็นแฟนคลับโลโซมีความสุขมากที่สุดเพราะว่าคอยที่จะ เรื่องผลประโยชน์หรือว่าเรื่องเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยนางจะเป็นคนแถมเถิมอะไรให้ตลอดนะเพราะนางรัก
อืม
ทุกคนมากๆจริงๆแต่เรื่องนี้หลายคนอาจจะไม่รู้
เออ
ครับ
ทำงานสามวันนอนทีนึงอ่ะ
อืม
เออแล้วเราก็ต้องอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ครับ
เออแล้วก็เปิดเพลงดังมาก
อืมสุด
เหมือนตอนนี้เป็นพ่อบ้านเลยนะเราอะ
สุด
เอางี้ดีกว่าคือยาสระผมแม่บ้านอ่ะผมก็ซื้อแล้วก็ครีม
ของแม่บ้าน
แล้วก็ที่ทาปากอะของแม่บ้านแล้วบ้านอะมีสามบ้านด้วยบ้านนู้นบ้านนี้เราก็เป็นคนทำเพราะ
เออ
ทุกคนเลย
ว่าจริงๆแล้วแบบ
ไม่
มันก็ไม่ใช่หน้าที่เราหรอกแต่คือแบบเหมือนหมออ่ะพอหมดเวลาแล้วเจอคนจะตายอ่ะเขาก็ต้องปั๊มหัวใจแม้แม้ว่าจะนอกเวลาแต่เราเป็นคนอย่างเงี้ยพอเราอยู่กับนางอยู่ดีนางเดินลงเจ้าพระยาเฉยเลยทุกคนจริงๆ
อา เออ
ที่มันลากขึ้นมาอย่างเงี้ยมัน
เออ
มันเลื่อนมันเลื่อน
มันก็ต้องทำอ่ะเออมันลื่นซึ่งจริงๆก็ลื่นไงเธอจะหล่นลงไปไง
เออ เออ
หรือแบบบางทีนางแบบล้มลงไปดื้อๆอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าถามว่าความเป็นมนุษย์อ่ะ
แล้วล้มไปจริงๆดื้อ
แหมมันก็ต้องดึงไหมวะถูกไหมพอดึง
อืม
เออ
เสร็จนางก็รู้สึกว่าแบบมีคนช่วยเราแล้ว ก็เลยมาเกาะดิฉัน
ก็เลยเกาะติด
กอดดิฉันเลย
จ้า
พี่การอย่างแค่บิ๊กไปเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะจะปรับให้น้องหน่อยไหม
ทุกคนคิดว่าเราไปเกาะเขานะ
เออ
ว่าแบบเออให้เขาไปนิดนึงเขาหายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
น้องหายหน้าไปสัก ชั่วโมงหนึ่งได้ไหม?
โอ้โหอีดอกฮะ
ได้เอาเดี๋ยวได้เขาบอกว่า
เออ
อย่ามา
ได้ เขาบอกว่าได้
อย่ามาพูด หนึ่งนาทีเธอยังทำเป็นเรื่องเยอะเลยฉันนั่งอยู่ข้างๆฉันหายไปไหนโทรตามฉันไม่รับโทรศัพท์
<chuckles> อา อา
อ่ะ
หลุดเฟรมหลุดเฟรม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ห้าสี่สามสอง
เออ
อา
แค่ฉันหายไปหนึ่งนาทีนางแค่หันขวามาก็เจอดิฉันแล้วนางยังวากเลยว่าฉันหายไปไหน
อืม เออ
คือแบบ บ้าไปแล้วอ่ะ
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายพี่การพูดถึงอะไรผู้ชายคนนี้หน่อยที่เข้ามาในชีวิตสุดท้ายเลยสั้นๆพี่การจบเลย
ได้ บิ๊กหน่อยน้องบิ๊กหน่อยอะ
เข้ามาดิฉันทำไม
เอออ่ะ
ฉันไม่ได้ฟ้อง
เออ
อ่ะสั้นๆพี่การความในใจเลยความในใจถึงคนนี้
อ๋อ
เออเข้าเข้ามาดิชีวิตดิฉันทำไม
ก็บางทีอ่ะการก็ชอบตามใจตัวเองใช่ป่ะ
เออ อ่
อา
โทษนะ ไม่บางทีทุกวินาทีตามใจตัวเองจบ
อ่ะ อ่ะพี่การต่อพี่การต่ออ่ะ
เออทำไมถึงอยากเห็นบิ๊กเป็นเออเห็นบิ๊กแบบเป็นอะไรยังไง
เออเสร็จละ คือ
ทำไมบิ๊ก
ถึงแบบ
ว่า
เอาอยู่ทำไมบิ๊กเอาพี่การอยู่
เออ
คือว่าการชอบตามใจตัวเองกันไม่รู้ตัวหรอก
อืม อืม
ใช่ป่ะแล้วก็บางทีเขาไม่สบายการก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไม่สบายก็คิดเลยว่าการไม่สบาย
อ่า
อืม
อ่าฟังขอขอพูดเรื่องไม่สบายนิดนึง
อ่า
เราอ่ะไม่สบายจากการที่แบบเราทำงานหนักมาตั้งนานที่อาการบอกว่าเราชอบวูบอะไร
โอเค
การไม่เคยดูไม่รู้จัก
เงี้ยแล้วต้องตรวจเลือด
ไม่รู้เรื่อง
อะไรไม่เคยดูคลิปอะไร
ปรากฏว่า คนทั้งประเทศอะเขาก็รู้ว่าเราไม่สบาย แต่นางไม่รู้แล้วเรายังต้องมาดูแลนาง
ไม่รู้
เราอ่ะวูบแล้วก็แบบไม่หายใจหายไปตั้งหลายทีนางร้องไห้กอดขาเราอยู่เงี้ย
อ่า
ซึ่งนางไม่รู้เพิ่งจะมารู้เนี่ยก็คือเมื่อกี้ที่ออกมาจากโรงพยาบาลศิริราชเนี่ย
มามา
อ่า
นางก็เพิ่งรู้เราไม่ไหวแล้วนางก็จะโพสต์แบบเสียใจอะไรเงี้ยเออแต่จริงๆ
อืม
นางก็เพิ่งรู้ ซึ่งเราอ่ะน่าจะไปก่อนนาง